คนที่มีเงินติดอยู่ใน FTX เมื่อไหร่จะได้คืน
เอ่อต้องเล่าก่อนว่า FTX ที่เป็นกรณีการระเบิดของ Exchange เมื่อประมาณปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยถือว่าจริงๆแล้วเป็นกรณีที่ผิดจริยธรรมค่อนข้างร้ายแรงมาก เพราะว่าเป็นการเอาเงินลูกค้าไปหมุนนะฮะคือ FTX เนี่ยมันจะมี entity อีก entity หนึ่งชื่อ Alameda Research แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาอะเอาเงินของลูกค้าไปโยนใส่ Alameda Research ก่อน แล้วคิดว่าเขาคงทำอย่างนี้มาหลายทีแล้วเขาคงคิดว่าเขาจะหมุนเงินทัน ซึ่งสุดท้ายเขาหมุนเงินไม่ทันสิ่งพอเขาหมุนเงินไม่ทันเงินลูกค้าถอนไม่ได้เขาก็เลยประกาศล้มละลายเลย ซึ่งปรากฏว่าหลังจากที่ประกาศล้มละลายแล้วเนี่ยก็มีการฟ้องร้องเพื่อขอเงินคืนกัน ถ้าเกิดสมมติว่าใครมีเงินติดอยู่ใน FTX เนี่ยเขามันก็จะมีจดหมายส่งจากสิงคโปร์เป็นอีเมลมาเลยว่าให้กรอกฟอร์มว่าแบบเราเสียหายเท่าไหร่เป็นผู้เสียหายจริงไหม ซึ่งข่าวล่าสุดที่ได้มาเนี่ยพบว่าสุดท้ายแล้วอ่ะสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนเผลอๆคือมีข่าวบางที่บอกว่าแบบมันแถมมีเกินด้วยซ้ำเมื่อเทียบกับเงินที่เงินที่แบบเราฝากเข้าไปนะฮะคือถ้าเกิดเราอนุมานประมาณนี้คือจริงๆอ่ะ FTX อ่ะมันรวยมาก เพียงแต่ว่ามันแค่หมุนเงินกลับมาไม่ทัน ก็ถ้าเกิดสำหรับใครที่เป็นผู้เสียหาย FTX ก็อาจจะโชคดีหน่อยว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะได้เงินคืนค่อนข้างสูง เพียงแต่ว่าอาจจะช้านิดนึงแค่นั้นเอง
แล้วผู้เสียหาย Zipmex ล่ะ
ไม่รู้